หน้ากับพี่ลม
พี่ปูมาแล้วหลบปูดิเอาอะไรออกให้ปูหน่อย
ขอทางให้ปู่แกไปหน่อย
ฝันดีมาก
นี่ เล่าได้ไหมคะว่าฝันอะไร งวดก่อน
ได้098
098มาขอจับปิงปองเหรอคะ
ครับ จับปิงปองได้
วันนี้จับไหมคะ
ยังจับครับ
จับ 3
อืม โอ้ยทำไม
6 6ตอนนี้ฐาน6สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ นี่เห็นคุณแม่นำของมาแก้บนเหรอคะหรือว่ามาไหว้
จ้า จ้ามาแก้บนด้วยมาไหว้ด้วยค่ะ
มาแก้บนอ๋อวันนี้ได้นำอะไรมาบ้างคะ
อะไรนะคะ
วันนี้ได้นำอะไรมาบ้างคะแม่
ก็ผลไม้9อย่างค่ะ
ผลไม้9 อย่าง
แล้วก็เอา9อย่างก็มี ข้าวเหนียวด้วยแล้วก็มะขามหวานด้วยแล้วก็หมากภูบุรีด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขันหมากเบงจ้ะมาถวายปูจ้ะขันหมากเบงมาก
ขันหมักเบงเนาะ ก็จะมาขอโชคขอลาภต่อใช่ไหมคะ
มากัน จ้ะ
อ๋อเห็น
มาแก้บนด้วยขอโชคขอลาภต่อด้วยเจ้าค่ะ
ค่ะ งวดก่อนได้ใช่ไหมคะคุณแม่
อะไรนะคะ
งวดก่อนได้ใช่ไหม
ก็น้องชายได้ค่ะ
อ๋อค่ะ
แม่เพิ่งมาเป็นครั้งแรก
คุณแม่มาครั้งแรก
ค่ะ
ฝันอะไรไหมคะก่อนมา
ก็
ได้ยิน
เหมือนปู่สื่อ
ฝันว่า ปู่บอกว่าให้
ปู่สื่อ
ค่ะ
ปลูกกล้วย
อ๋อปู่สื่อว่าไงบ้างคะ
ค่ะ อยากให้มาอยากให้ลูกหลานมา
อ๋ออยากให้มา
ค่ะ
อืม ปู่สื่อว่าอยากให้มานะคะ
ปูลงมา
เดี๋ยวเรามารอลุ้นนะคะเลขธูปนะคะของคุณแม่เนาะ แม่บอกว่าปู่สื่อให้มานะคะ
คนให้โชค
นี่คนนี้เพิ่นได้โชค
อืม
จ้ะ
คนนี้เพิ่นบอกว่าปู่สื่อให้มา
ปูให้มา
อืมปู่ซื้อมาด้วยกันบ่
จ้ะ
มาด้วยกัน
โอ้มาด้วยกันนี่ครับ
ได้ 90ครับ
องค์
ได้ 90
90
อืม
ได้มาจากไหนคะแม่
ได้จากนี่ครับ
ซื้อเอาอยู่ที่จ้ะอันเพิ่นฝันว่าเพิ่นปลูกกล้วยจ้ะ
อ๋อ ขวัญว่าปลูก
ปลูกกล้วย
จ้าปู่บอกว่าให้ปลูกกล้วยมีคนมาให้เปิดว่าเป็นกลมๆฝันว่าปลูกกล้วย
กล้วย ปู่
แล้วก็
อืม
จ้ะ
เป็นขุดหลุมลงกลมๆ
ค่ะ
เป็นคือยังบ่กว้างนะเ
อืม
โอ้ขนลุก
อืม
ป็นคือจังทอคูถังเป็นหู้ลงไปนะจ๊ะ
ครับ
ค่ะ
กะเพิ่นก็ได้ลู
ได้ว่าปู่เอ้ยมีโชคเด้อก็กลับเลย
ก ค่ะ
อืม
ได้กลับมาแก่มากลับมา
อื ม
เพิ่นก็กำลูกอันนั้นของปู่ได้098จ้ะ
ถวาย
เอ
จ้ะ
อืม
า
กำเบิ่งปิงปองไหมค่ะ
กำขึ้นมา 3อัน
จับปิงปอง
ปิงปองแม่นค่ะ
ครับ
อืม
อันนั้นอะไรเนาะเอามานะครับ
ฮะ
ไม่อะไร
เอาขันหาปู่มาเลยเด้อบัดปู่มาละ
ปู่มาแล้วปู่มาแล้วปู่มาแล้ว
จ้ะ
เอาขันห้ามาปู่มาแล้ว
ปู่มาเลยครับ
ปู่ศรีสุโธจ้ะ
ปู่ศรีสุโธ
ปู่ศรีสุโธมาแล้ว
จ้ะมากับแม่องค์จ้ะ
อ๋อมากับแม่องค์หรือว่าร่าง
ค่ะพ่อแม่มาจากอำเภอโนนศิลาขอนแก่นค่ะ
ปู่สิมายามปูดำ
อ๋อ
พยายาม
ไปแล้วว่า
อ๋อเพิ่นจะมา
ปู่
ขนลุก
ยามปู่ดำ
ปู่ผู้ชงมายาม
แม่นเพิ่นเป็นหมู่กัน
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นมาเยี่ยมกันจ้ะ
จนเป็นหมู่กัน
เพราะว่าพ่อปู่ทวดศรีสุโธ
มานะยับออกปูมาแล้วมาพี่หาแม่
แกเป็นท่านเป็น เพื่อนออกรบด้วยกันสมัยอยู่วังบาดาลกับ
โอ้
ปู่
อุ้ยขนลุก
แล้วฝนปูมาแล้ว
ปู่มาแล้ว
ปู่ดำ ปู่ผู้ชง
เฮ้ย ร้องไห้
คำแสนสิริจันทรา
ดำปู่ดำ
ไปปูกัน
ปู่มา
ลงครับ
ลงแล้วปู่ลงแล้วนะคะทุกท่าน
ขอปู่ไปหาปู่องค์ดำนะ
เจ้า
ขอไปหน่อยนะคะ
จ้ะ
หน้ากับพี่ลม
พี่ปูมาแล้วหลบหลบปูดิเอาอะไรออกให้ปูหน่อย
ขอทางให้ปู่แกไปหน่อย อ่ะ หน้าเจ้าเอาขันห้าไปให้ปู่
พันหน้าถวายปู่สิ
เอาขันหน้าไปให้ปู่ปู่จะได้เอาขันไปให้ปู่องค์ดำ
โอ้ มาแบบนาคนะคะลอยไปเลยเลื้อยนะคะเลื้อย
ดำปู่ช่วยด้วยนะไปหาปู่องค์ดำนะ
ในสิ่งที่ถือเนี่ยคนนี้จะยุ่งกับหลาน
จ้ะ
จะไปหาปู่องค์ดำนะคะ
ปูมาหาปูเหรอปูมาหาปูเขาแล้ว ปูลงเจียวเจียวแบบนี้ ตรงนี้มากเลยเราจะได้ แบบนี้ นั่งหลบนี้ปูมาแล้วเห็นไหม
เจ้าเป็นหลานเพื่อนเจ้าเข้าไปแต่ไว้ให้ท่านเลย
นี่มันเป็นร่างปู่อะไรนะคะแม่ปู่ผู้ชงใช่ไหมคะ
แต่สารใหม่ สารใหม่ก็จับ
ไปค่ะ
เดี๋ยวได้ดินนี่ ก็ได้ใส่อยู่แม่แต่พันมันนั่นบ่คือบ่ว่า ดีแต่มัน คนว่า สภาพเขาเนี่ยมันว่า นับมาเถอะมานั่งกัน เดี๋ยวบอกไปมา ไปมาแล้วจ้ะ
เอาขันหา
แต่ว่ามันเป็นบ้า
เอาขันหา
ถ้าคุณไม่อยู่น้ำผมผมก็มีชีวิต เรื่อยๆ ได้ก็ได้
ได้ตัวเลขแบบที่ผมได้เนี่ย ได้ตัวเลขนี้ครับ
จับขันห้านะคะ
คารวะปู่
จับขันห้ามาคารวะปู่องค์ดำนะคะ
เจอกันแล้วนะ เราเจอกันแล้วนะ ขอให้ปู่รับขันดอกไม้นะ เจอแล้วนะ เจอแล้วนะ สบายดีไหมอยู่ตรงนี้ นานแล้วไม่ได้เจอกันนานแล้วนะ ปู่องค์ดำ ไอ้สหายรักเพื่อนรักของข้า
ส่งที่โลก
ปีศูนย์มาให้ปู่หน่อย
นี่ค่ะ
ตีศูนย์นะคะ
เจ้าค่ะ อยู่นี่เจ้าค่ะปู่
ปู่อยากได้ตีศูนย์นะคะ หรือว่าหอก ศรีอนันตเศรษฐ์
นี่คือตีศูนย์ที่เราไปรบด้วยกันนะ
ใช่ไหม
ของท่านก็มีของข้าก็มี นะ ขอให้ลูกหลานของข้าที่มากับข้านี่ ให้มีโชคมีลาภนะขอปู่องค์ดำช่วยบารมี ส่งเสริมให้ลูกหลานของข้าเจริญรุ่งเรืองไม่ว่าที่ไหน เป็นลูกหลานมาจากไหนก็ขอให้มีโชควาสนากัน นะปู่องค์ดำช่วยรับ ช่วยเบิกทางให้ลูกหลานมีโชค
สาธุ
มีลาภนะ ทรัพย์อยู่ที่ปู่ เงินอยู่ที่ปู่ ทองอยู่ที่ปู่ สาธุสาธุ
สาธุเอานะคนทางบ้านก็สาธุนะคะทุกคน
นำไปส่งมารัฐบาล
ฝันแล้วครับ ฝันดีมาก
นี่ เล่าได้ไหมคะว่าฝันอะไร เมื่อก่อนคุณพี่ท่านนี้ฝันดีฝันว่าได้ปลูกกล้วยก็ตีเป็นเลข09
ใช่ 9009มาขอก็ได้
โอ้ก็เลย
098
098มาขอจับปิงปองเหรอคะ
ครับ จับปิงปองได้ครับ
วันนี้จับไหมคะ
ยังจับครับ
จับแต่ว่ายังใช่ไหมคะ
ยังไม่ได้จับครับเดี๋ยวจะจับเดี๋ยวนี้
อ๋อ ฝันว่ายังไงบ้างคะ
ก็ ฝันว่าได้ขึ้นเครื่องบินครับ
ขึ้นเครื่องบิน
ครับผม
โอ้ แล้วตีเลขหรือยังคะ
ก็ยัง
ยัง ฝันว่าได้ขึ้นเครื่องบิน
แต่ถ้าฝันขึ้นเครื่องบินเนี่ยแสดงว่าสูงสุดละ
สูงสุด
ครับผม สูงสุดมากแล้วครับฝันว่าขึ้นเครื่องบิน
ค่ะ
ก็ ส่วนมากแล้วจะฝันต่องวดครับ
ปู่ลงมาหลับ
งวดก่อนคุณพี่เพิ่นจับได้098นะคะ งวดนี้คุณพี่เพิ่นก็จะจับนะคะจับปิงปองเดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะ แล้วก็ฝันว่าได้ขึ้นเครื่องบินนะคะ จับแล้ว เลขอะไรคะ3
อืม โอ้ยทำไม
6 6อันนี้ฐาน6ค่ะได้ไหม
หก
632
632
ใช่ไหมคะ
ครับ632 63
236
236
หันไปฝั่งโน้น
236ครับ
236
6กับ9กับตัวเดียวกัน
6กับ9ก็ตัวเดียวกันเนาะ
ไปดูยังตั้
236นะคะทุกท่าน
ง
จับปิงปองงวดก่อนก็
ไปดูยัง
เจอเลยครับ
ที่คอไหมไปดูยัง
ได้นะคะ 90นะคะทุกท่าน
ไปดูขอท่านหรือยัง
คนที่องค์ลงเมื่อสักครู่นะก็จะจับ
ขอโชคขอลาภให้ลูกหลานนะปู่นะ
3ตัว6เหมือนกัน6มาเหมือนกัน026 026หรือว่า 029ก็ได้
9
โชว์ฝั่งโน้นนะคะ026นะคะคุณแม่เพิ่นจับได้นะคะหรือว่า029เนาะ
129
เจ้าค่ะ
ปูเผือก
นะปู่เผือกมาแล้ว
จากที่ไหนคะ ปูเผือก
ปู่เผือกมาแล้ว
คารวะ
เลข6เลข3ตัวเดียวกันเลข8เลข3ตัวเดียวกัน
ปูเผือก
แล้วฝน
มีการคารวะกันนะคะทุกท่าน
ได้มาหาปู่องค์ด
พาลูกศิษย์มาพาชายาเขามา
ำ
ไม่
ฉายาท่าน
แม่ย่าใช่ไหม
ตีกระเป๋าเคยเด้ กระเป๋าเคยเด้
น้ำมะนาว
โอ้
ฉายาเอามะขามมาถวายท่านค่ะ
โอ
อ๋อ
้
ทางมา
พาขุมทรัพย์มา
มันเอากระเป๋ามายายมาลูกมายายจะเอาโทรศัพท์
ทรัพย์มา ได้ทรัพย์ไหม
ก็พอได้ <laughs> ค่าน้ำมันรถ
น้ำเศร้า
เลขธูปที่จุดนะคะ เมื่อสักครู่ที่ปักที่ลูกมะพร้าวนะคะ ก็ได้ 377 นะคะทุกท่าน 377 นะคะ เลขธูปเนาะ ยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็เป็นแนวทางนะในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 นะคะ